นะแต่มีขาหนึ่งที่เราไม่เห็นว่ามันจะมีความเสี่ยง ในการปรับลงเลยเนี่ยก็คือภาพ Reopening เราเห็นพัฒนาการที่ดีนะครับในมุมของตัว แผนบริษัทที่ยังมีภาพของการขยายสาขานะครับที่ก็ยังต่อเนื่องนะครับคือถ้ามองความแข็งแกร่งนะครับยังไงต้องบอกว่า CENTEL เนี่ยเป็นหุ้นที่แกร่งกว่าค่อนข้างชัด
เอาละครับจารย์ป๊อปครับเราไปปิดท้ายกันที่2หุ้นเด่นจากทางหลักทรัพย์เอเชียพลัส โดยท่านอาจารย์ป๊อปคุณชาญชัยพันธาธนกิจเลือกด้วยเหตุผลอะไรมาจากธีมไหนสำหรับ2หุ้นตัวนี้ครับ
ครับก็เลือกนะครับในมุมของตัว Reopening นะครับก็จริงๆมองว่า Reopening เนี่ยมันน่าจะเป็นหุ้นที่เรามองว่ามันเป็นความหวังของประเทศเลยแหละนะครับแล้วก็สิ่งที่เราเห็นเนี่ยคือภาพเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาความเสี่ยงที่มันจะโดนดาวเกรดเนี่ยนะครับ ในหลายๆภาคส่วนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมุมของความการส่งออกมันก็มีความเสี่ยงนะครับมุมของการลงทุนภาครัฐก็มีความเสี่ยงแล้วแต่มีขาหนึ่งที่เราไม่เห็นว่ามันจะมีความเสี่ยง ในการปรับลงเลยเนี่ยก็คือภาพ Reopening นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็พยายามอยู่ กับธีมนี้นะครับซึ่งหุ้นเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าธีมเนี้ยนะครับในช่วง 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมาผมเห็นว่าบาง ในหลายๆตัวเนี่ยนะครับมันก็เป็นภาพของการพักฐานลงมานะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะใช้จุดตอนที่เขาพักเนี่ยแหละนะครับเป็นจุดเข้านะครับ
ครับนะฮะมาจากธีม Reopening นะครับจารย์ป๊อปครับนะครับตกลงตัวแรกเป็นตัวไหนครับจารย์ป๊อปครับ
ครับตัวแรกเป็น CRC นะครับเป็น CRC นะครับก็ภาพเนี่ยที่เรามองก็คือว่า ในช่วง ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นภาพของการปรับลงมานะครับจากความกังวลเรื่องของเงินเฟ้อด้วยแหละนะครับที่มันอาจจะไปกดดันกำลังซื้อนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยที่นักวิเคราะห์เรามีโอกาสได้ไป Company Update นะครับในส่วนของตัว CRC เนี่ยนะครับเราก็มองว่าเราเห็นพัฒนาการที่ดีนะครับในมุมของตัว แผนบริษัทที่ยังมีภาพของการขยายสาขานะครับที่ก็ยังต่อเนื่องนะครับแล้วก็ถัดมาเนี่ยนะครับถ้ามองในมุมของตัวยอดขายอะไรต่างๆของเขาเนี่ยนะครับตัวยอดขายสาขาเดิมเท่าที่นักวิเคราะห์เราเช็คมาเนี่ยในช่วงเมษาถึงพฤษภาก็ยังเติบโตได้ดีนะครับ 20-25% นะครับแล้วก็ถัดมาเนี่ยนะครับที่คนกังวลกันก็คือในมุมของตัวเงินเฟ้อเนี่ยมันจะไป กดดัน gross margin มากน้อยแค่ไหนนะครับสัญญาณตอนนี้ก็ยังไม่ได้เห็นอะไรนะครับเพราะว่า gross margin เนี่ยนะครับเท่าที่นักวิเคราะห์เราเช็คเนี่ยก็ดูเหมือนว่าภาพของตัวบริษัทเองเนี่ยนะครับก็เป็นภาพที่ พยายามนะครับที่จะส่งผ่านนะครับราคาไปที่ Product นะครับซึ่งตรงนี้มันก็ยังไม่ได้รับผลกระทบนะครับแล้วเราจะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมา
อืม
1-2 สัปดาห์ภาพของราคาหุ้นเนี่ยนะครับมันปรับลงค่อนข้างแรงนะครับจากจุดไฮเดิมเนี่ยประมาณ 41.5 เนี่ยนะครับมันลงมา 34 บาทอ่ะมันลงมาค่อนข้างเร็วเร็วมากเลยอ่ะนะครับในช่วงเวลาไม่เท่าไหร่เองนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้ามันลงมาแบบนี้โดยที่ปัจจัยพื้นฐานไม่ได้เปลี่ยนแปลงเนี่ยเรามองว่าย่อแบบนี้แหละนะครับเป็นจุดที่จะต้องรับกลับ นะครับ
ครับนะครับเป็นลักษณะเก็งกำไร
ครับ
เป็นลักษณะเก็งกำไรถูกต้องไหมครับอาจารย์ป๊อปครับ
ครับก็จริงๆผมว่าจะเก็งกำไรเป็นรอบก็ได้หรือว่าจะถือยาวก็ได้นะครับเพราะเราก็มองว่าภาพของหุ้นเนี่ยมันก็พื้นฐานก็แกร่งอยู่แล้วนะครับ
อืม ครับเล่นสั้นก็ได้เล่นยาวก็ไม่ว่ากันสำหรับ CRC นะครับ
ครับ ครับ
Central Retail Corporation จำกัดมหาชนหลักทรัพย์ เอเชีย Plus โดยอาจารย์ป๊อปคุณชาญชัยพันธาธนกิจแนะนำซื้อนะครับเป้าพื้นฐานปลายปี CRC เท่าไหร่ครับ
44.75 ครับ
เป้าพื้นฐานปลายปี CRC หลักทรัพย์ เอเชีย Plus ให้ไว้ 44 บาท 75 สตางค์นะครับ นี่คือตัวแรกนะครับขยับไปดูหุ้นเด่นตัวที่2ครับอาจารย์ป๊อปครับ
ครับก็ ตัวที่2เนี่ยนะครับเราเลือก CENTEL นะครับขึ้นมา
อ้าว อาจารย์เมื่อกี้ CRC ไปแล้วนะตัวที่2ทำไมยังเป็น CENTEL อีกอ่ะอาจารย์ป๊อป
ครับก็จะได้ตรงธีมนะครับเปิดเมืองนะครับเพียงแต่ว่าที่เราคุยกันมันขึ้นมาเร็วไปหน่อยนะครับยุทธนานะครับดังนั้นผมว่าอาจจะ รอย่อนิดนึงก็ได้นะครับถ้าสมมตินักลงทุนที่ไม่ชอบไล่ราคานะครับก็จริงๆก็เรามาเปิดเมืองเหมือนกันแหละนะครับเรามองว่า CENTEL ก็เป็นอีกหุ้นหนึ่งนะครับที่ช่วงก่อนหน้าก็พักมาพอสมควร
อืม ครับ
นะครับพักมาพอสมควรแล้วก็ในระยะถัดไปเนี่ยนะครับประเด็นที่เราต้องติดตามก็คือเรื่องของการประชุมครม.นะครับก็จะพิจารณาในส่วนของตัวภาคการท่องเที่ยวนะครับว่าจะมีการให้ไป เที่ยวนะครับให้ไปเที่ยวไป พักโรงแรมเนี่ยนะครับแล้วก็เอาตรงส่วนนี้มาลดหย่อนภาษีนะครับก็ตรงส่วนนี้นะครับก็คงต้องติดตามกันว่าจะมีการนำเสนอแล้วก็พิจารณาในครม.หรือเปล่าซึ่งถ้ามีเนี่ยเรามองว่าก็คงจะเป็น
อืม
catalyst ในระยะสั้นกับหุ้นในกลุ่มพวกโรงแรมด้วยซึ่ง CENTEL เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ารายได้นะครับของเขาเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งก็มาจากในส่วนของตัวภาคโรงแรมในประเทศนี่แหละนะครับ
อืม ครับ นะแท่งเขียวยาวเลยอาจารย์ป๊อป ดูกราฟ CENTEL จะสวยกว่า CRC ค่อนข้างเยอะหรือเปล่าครับอาจารย์ป๊อปครับ
ใช่ใช่ครับคือถ้ามองความแข็งแกร่งนะครับยังไงต้องบอกว่า CENTEL เนี่ยเป็นหุ้นที่แกร่งกว่าค่อนข้างชัดนะครับเพียงแต่ว่ามันแกร่งกว่าก็จริงแต่ว่าถ้าเป็นสไตล์ผมเนี่ยคือผมอยากจะรอให้มันพักนะฮะผมจะรับวันที่มันพักแต่ว่าพอดีตอนที่เราคุยกันเนี่ยมันดันขึ้นแท่งเขียวแบบนี้เลยนะครับ
อืม
ครับ
<laughs> นะครับก็รับเมื่อย่อกันแล้วกันนะครับสำหรับตัว
ครับครับ
CENTEL บริษัทโรงแรมเซ็นทรัลพลาซ่าจำกัดมหาชนนะครับ CENTEL หลักทรัพย์เอเชียพลัส แนะนำซื้อ CENTEL ในฐานะหุ้นเด่นตัวที่2เป้าพื้นฐานปลายปีเท่าไหร่ครับอาจารย์ป๊อปครับ
ก็ถ้าเป้าพื้นฐานปลายปีเนี่ยมันจะอยู่ที่44บาทนะครับก็อาจจะแคบนิดนึงในปีนี้
เดี๋ยวนะเท่าไหร่นะอาจารย์ป๊อปไป
44 44
มันทะลุไปแล้วอาจารย์ป๊อปตอนนี้ 44.25
ครับครับ
<laughs> เอาไงดีเอาไงดี
ครับก็ถ้าเท่าที่ได้สอบถามนักวิเคราะห์เนี่ยคือถ้ามองปีหน้าแล้วกันนะฮะถ้าปีหน้าเนี่ยมันจะอยู่ที่50บาท
อ๋อเป็นปลายปีหน้าใช่ไหมครับปลายปีหน้านะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ขอ roll over เป้าพื้นฐานปลายปี CENTEL ไปเป็นปลายปีหน้ากันแล้วกันจะอยู่ที่50บาทส่วนปลายปีนี้44บาทมันทะลุมาแล้วแต่อาจารย์ป๊อปก็ออกตัวนะว่าตอนที่ตั้งใจก่อนเข้ารายการมันยังไม่ขึ้นเยอะขนาดนี้เลยดังนั้นเนี่ยรอย่อกันแล้วกันนะครับเป้าปลายปีนี้44แต่เป้าปลายปีหน้ามีลุ้น50บาทสำหรับ
ครับ
CENTEL บริษัทโรงแรมเซ็นทรัลพลาซ่าจำกัดมหาชนนะครับนี่คือ2หุ้นเด่นจากทางหลักทรัพย์เอเชียพลัสโดยท่านอาจารย์ป๊อปคุณชาญชัยพันธธนกิจตัวแรก CRC และตัวที่2 CENTEL มาจากธีม Reopening เปิดเมืองเปิดประเทศนะครับ แล้วถ้าใครสนใจมีโปร 15 เดือน 6 ครับสมัครชมย้อนหลัง 001 ถึง 008 หลักสูตรล่าสุดที่เพิ่งจบไปเมื่อวันเสาร์เนี้ยนะครับรับส่วนลดไปเลย 1,500 บาทและส่วนลดพิเศษเพิ่มถ้าสมัครวันนี้อีก 5% และ สิทธิ์ในการสั่งจอง Pre-order เสื้อ MP Shirt ปี 65 ในราคาพิเศษด้วยสนใจเชิญนะครับ LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ